นั้นเนี่ยแนวทางการทำคลิปสำหรับมือใหม่โค้ชให้คำแนะนำแบบนี้ เราไปเรียนรู้วิธีการทำคลิปแบบสั้นก่อน นะคะ มือใหม่เนี่ยให้ทำคลิปแบบสั้นก่อน ไม่ต้องทำคลิปยาวทำคลิปสั้นให้ได้คลิปสั้นในที่นี้คือประมาณ7ถึง16วิ นะคะประมาณ7ถึง16วิเราลองทำคลิปสั้นๆก่อนนะคะลองทำเองง่ายๆใน TikTok นี่แหละถ่ายจาก TikTok เลยนะคะถ่ายจาก TikTok เลยนะคะประมาณ7ถึง16วิเพราะการที่เราทำคลิปสั้นโอกาสทำไมคะเวลาที่เราส่งคลิปไปโอกาสของคนดูที่ดูจนคลิปจบก็มีพอคลิปของเราคนดูจนคลิปจบ AI ก็จะเรียนรู้นะคะว่าคอนเทนต์ของเราหรือคลิปของเราเนี้ย มี engage เพราะคนดูดูจนจบเราก็จะได้ค่าคะแนนค่าการมองเห็นตรงนี้อีกนะคะพอเขาดูคลิปของเราจนจบใช่ไหม มันก็จะนำส่งอีกนะคะนำส่งอีกนะคะยอดวิวก็จะค่อยๆแล้วก็จะดึงคนเข้ามาในช่องของเรานะคะเริ่มต้นจากคลิปสั้นก่อน เริ่มต้นจากคลิปวิดีโอสั้นก่อนนะคะสำหรับมือใหม่นะ ให้เริ่มต้นอย่างนี้นะคะ